วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่กันที่ตำบลวังแสมอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีครับ มาชมสวนทุเรียนหมอนทองนะฮะ จำนวน 34 ไร่ ทุเรียนก็มีตั้งแต่อายุ 1 ปีนะครับ จนถึง 4 ปีกว่าเนี่ยนะฮะอยู่ 2 รุ่นนะครับ ปลูกเต็มพื้นที่นะครับเนี่ย ข้างในมีบ้านอยู่ 2 หลังนะครับ เป็นบ้านพักคนงานแล้วก็บ้านพักส่วนตัวของเจ้าของสวนนะครับ สวนจะติดถนนสาธารณประโยชน์ซึ่งนะครับ เป็นทางดินนะฮะ เนี่ยแนวเขตของเขาก็จะเป็นต้นไผ่เนี่ยแบ่งขั้นกั้นไว้นะฮะเนี่ย เราจะแยกจากถนนลัดยางซอยในหมู่บ้านนะครับ เข้ามาเนี่ย ประมาณสัก 500 เมตรครับพี่น้อง หน้ากว้างที่เห็นนี่นะครับเนี่ย ของสวนเนี่ยกว้างมากนะฮะ 200 เมตรนะครับพี่น้องครับ ก็จะมาสิ้นสุดเอาบริเวณนี้นะฮะ มุมกอไผ่นะครับ ด้านขวามือของเราเนี่ยนะฮะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นบริเวณของนะครับ สามแยกนะฮะ ซึ่งทางสาธารณประโยชน์เนี่ยก็เป็นทางดินด้านนี้ ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะฮะที่ติด สวนทุเรียน สวนนี้คือว่าติดถนนสองด้านว่างั้นเถอะเนาะ ก็นอกจากน้ำที่ว่าใช้ในสระเนี่ยซึ่งเป็นสระส่วนตัวอยู่ด้านในเนี่ย ยังมีในเรื่องของท่อน้ำดิบนะฮะ ที่วางกันมายาวๆเลยเนี่ยท่อดำๆใหญ่ๆเนี่ยทางด้านซ้ายมือพี่น้องเนี่ยฮะ นี่เป็นน้ำดิบที่มาจาก ทางเขื่อนนะครับเขื่อนทุ่งเพนนะ เนี่ยฮะ เนี่ย มาจากสถานีสูบน้ำฝั่งภาคตะวันออกเนี่ยครับ คือไม่ต้องกลัวในเรื่องของการ ขาดน้ำหรือเรื่องของสวนทุเรียนจะอดน้ำนะเพราะว่ามีก๊อกสำรองนะครับซึ่งบริเวณแถบนี้ชาวบ้านแถบนี้ก็ทำสวนผลไม้กันนะ นอกจากนั้นยังมีบ้านพักนะครับ อยู่หนึ่งหลังนะฮะสามารถอยู่อาศัยได้เลยนะฮะ ด้านหลังบ้านเป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับสระน้ำดิบขนาดใหญ่ที่ ใช้ในการนะฮะ รดน้ำทุเรียนนะฮะ สวนทุเรียนทั้งหมดนะครับใช้น้ำจากสระนี้ แล้วก็ยังมีท่อน้ำดิบ นะครับ ผ่าน ทางด้านหน้าของนะครับสวนผลไม้ด้วยนะฮะ ตรงนี้เป็นนะครับเรื่องของบ้านพักคนงานนะฮะเนี่ย หนึ่งหลังนะครับ สำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับ สวนทุเรียนหมอนทองบนพื้นที่ 34 ไร่ ตำบลวังแซ้มอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีแปลงนี้นะฮะพี่น้อง เปิดทำการขายกันอยู่ที่ ไร่ละ 550,000 บาทนะครับ 550,000 บาทเอกสารเป็นโฉนด ถ้าพี่น้องสนใจ ก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ 0991463979 คุณต้อเล่นที่ดิน หรือพี่น้องจะติดตามผมผ่านช่องทาง แพลตฟอร์ม YouTube เล่นที่ดิน Channel เป็นแฟนเพจ Facebook กันที่ได้ที่เล่นที่ดินเพจ สำหรับวันนี้คลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเทปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ มีความสุขทุกคน โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ